สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ในรายการแม็กซิมัสเกมเมอร์ในกันนะครับ
มัดมัด
นี่ก็เป็น part 5นะครับ
มัดลา
เราก็มีแขกรับเชิญก็คือนนท์นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปของมันเรือ ไป
Say hi ดูกล้องหน่อยนนท์ Say hi เร็ว ไม่ใช่ยังไงอย่างงั้น
ไหนเนี่ย โย
ไม่เห็น เอาเฮ้ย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 
เอาอยู่ไหนเอาไปด้านนะโห
สร้างบ้านดีไหม สร้างบ้านไหนเดียว
ไม่รู้อะ
ตรงนี้ไหม
ตามเรามา
โดดเดี๋ยวท่านผู้ชมแบบว่ารีบร้อน
คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ
โอ้ไม่จำเป็นต้องสั้นก็ได้
ใช่ครับแต่
อาจจะไม่สมบูรณ์แบบว่า
สั้นถ้าคลิปยำเนี่ยแต่ว่าโหลดนะ
ครับครับ
ผมรู้แล้วตามผมมาครับผิดทางครับ มันจะต่อยผมครับ เราอยู่สถานที่เดียวกันนะครับอยู่บนอะไรไม่รู้ครับลาลาลาครับ
คิดอะไรกับข้าอยู่
มันจะตุยครับ มันจะตุยแล้วผมมีขวาน
เออขอโทษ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 
มีขวานมีขวานแล้วตุยอย่าเลย เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการสร้างบ้านหรือว่าให้เจ๋งๆนะสร้างบ้านใหญ่ๆเลย
ครับโอ้ ผมจะเป็นผู้ฟังที่ดีครับ ก็สร้างบ้านไงครับเชิญ ผมเป็นผู้ฟังที่ดี
พวกมันช่วยสร้างครับ
อยู่นิ่งๆ
จะยืนมืออยู่อะไรครับ
<laughs> ยืนมืออยู่ไงครับ แป๊บนะครับกล้องไม่ชัด
ผมหาสถานที่อยู่เลยเนี่ย
เอ้ายังหาไม่เจออีกเหรอ
เจอแล้วครับ
มันตันแล้ว
เจอแล้วครับ
มันตันแล้ว
เลี้ยวใหม่ครับ
ไหนอะ เดี๋ยวไหน
เลี้ยวซ้ายครับ
สี่แยกสี่แยก สี่แยกครับ
ไม่คราวนี้จะเป็น ภาคไลฟ์ครับ แนะนำอย่าเล่นภาคไลฟ์ครับมันกากครับ
ครับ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 
แต่เพิ่มว่าเล่นภาคไลฟ์ไปก่อนแล้วกันครับ
ครับเดี๋ยวภาคแบบว่า PE เลยเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยว PE มีแน่ครับเดี๋ยวเกมคอมก็มีแน่ครับ ทีประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกม ที่พอเทสแล้ว
ครับครับถ้าโหลดเกมทีประเทศมาก่อนนะ หรือไม่ก็
เฮ้ยคุณไปไหนอ่ะ
เกม อ้าว
คุณไปไหนอ่ะ
ภูเขานี้บ้านที่นุ่นอยู่
ไปไหนอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนอ่ะเอาไงดิ เอาไงดิ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านมั้ง
บ้านไหนอ่ะ
เนี่ยไง
เอา
โอ้ไม่ใช่
ไหนอะ
ไม่รู้
โอ้ท่านผู้ชมเขาแบบว่า อุ้ยว้าใครวะอู้ซอมบี้หนึ่งว่างนอนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราไม่คิดว่าจะมาช้าเบอร์
สิเป็นยา ฮาบากังฮาบาสองตัวซะด้วยเดี๋ยว อ้าวอ้าวอยู่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวอยู่นั่นแหละที่สุดแล้ว
เอ
ตอนนั้นมันพี่ที่ปไปอุ้ย เดี๋ยวตุ้ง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 ตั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 ง ตัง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 แบบนะ
จะต่องไปไหน
ผมเป็นคนแบบว่า ตังนองตลอด โอ้โหโอ้โห โอ้บันไดเป็นอะไรที่อ๋อสร้างอยู่นึกว่าไง รู้สึกผมจะไงคุณไงคุณรู้สึก
ไม่ไหวนะครับ
คุณรู้สึกไงบ้างไหมครับ
แต่ผมอยากรู้ว่าคุณจะขอ
ครับอะไรเหรอครับ
คุณจะไม่ช่วยผมเลยเหรอครับ
ฮือกระโดดอ่ะ
จะไม่ช่วยกัปตันยุทธเลย
กัดได้ครับ
ใช่ไหม
คือแบบว่าความบังคับของผมเป็นยังไงเงิดมากครับ
เลิศ ยังแย่
ใช่ครับ เป็นยังไงที่เงิด เงิดเวอร์
ผมว่าย่ำแย่ผมว่าไม่เลิศ
อุ้ยโทษทีหมูไม่ใช่แกะ ทั้งหมูทั้งแกะอะไรไม่สนแล้ว
มันไม่ได้ตัดขนแกะได้ มันไม่ได้ตัดขนแกะได้ครับตัดได้ ตัดใช่ตัดได้แต่มันไม่ได้ขนแกะ
ใช่
ใช้ได้
มันมีอยู่แล้วอะที่จริงเอ้ยไม่มี
แต่มันทำเตียงไม่ได้แล้วคุณอย่าลืม
ครับผมต้องบู๊ใช่ไหม
คุณต้องเอาแต่บู๊
อะไรนะเอาแต่บู๊
แล้วก็สร้างบ้าน
เกมเป็นบทละครเกมนี้ มีบทเดียวครับ บูสร้างบ้านบูสร้างบ้าน เอาคุณก็มีบ้านตรงนี้คุณจะไปอะไรตรงนั้น ไปยุ่งอะไรตรงนั้นอีก
แค่ทำเขตแค่นั้นเอง
อ๋อเอออดืออดืออดือ
เด้อที่ผมแค่ทำเขตแค่นั้นเองเด้อ
พอกันไหมยังไม่พอกันไหมเนาะ
ยังไม่10 นาทีเลยมันนี่มาช่วยสร้างกำแพงหน่อยดิ
แป๊บ กำลังสร้างหลังคาอยู่
ต้อง
อาจจะเห็นเสียงผมเปลี่ยนไปบ้างครับ ควัด
เสียงเปลี่ยนอะไรหรอ เราเริ่มมืด
ก็เปลี่ยนบ้างมีความเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนเบียงเล่น Modern Combat กันอ่ะ ก็มี
ช่วยทางแพ้
อยู่ไหนเนี่ย
จะมืดแล้ว
ใช่จะมืดเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าบ้านแสนสุขของเรา ซอมบี้อย่าเข้า ซอมบี้ไม่สามารถเข้าได้
โอ้ย เดี๋ยวมาสร้าง
เอ้ยมืดแล้วอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะเรามองไม่เห็นเขาอ่ะ
สำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ถ้าต่อไปมาเจอกันครับ เจอปืนครับตื้อตื้อตื้อ